ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น MAZDA สอง นะครับตัว Sport High Plus นะครับคันนี้เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ นี่จะได้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์นะครับเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับตัว MAZDA สอง เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยนะครับเรื่องช่วงล่างนะครับแล้วก็เรื่องอัตราเร่งนะครับขับสนุกนะครับ ขับเดียวคล่องแคล่วนะครับในตัวเมืองนะครับออกต่างจังหวัดก็ขับขี่สบายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นสีแดงนะครับก็อันนี้พอดีมีแดดพอดีเลยนะครับดูก็จะเห็นเลยว่าสีสดใสมากนะครับดูสวยนะครับ ด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับใหญ่นะครับคาดยาวเลยนะครับก็จะมีตัดสีแดงนะครับตรงตัวกระจังด้านหน้านะครับดูออกเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับตัวรูปทรงของเขาเนี่ยจะออกเป็นตัวตรงด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นกดลงมานะครับดูออกทรงแบบเป็นสปอร์ตนะครับนะด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ตัวด้านหน้าเนี่ยจะไม่ได้ยาวมากนะครับก็จะดู พอดีพอดีนะครับขับขี่เนี่ยได้คล่องตัวนะครับสำหรับในตัวเมืองก็ขับขี่ได้คล่องตัวตัวแม็กนะครับดูสไตล์เนี่ยออกบึกบึนนะครับเป็นตัวแม็กเดิมนะครับติดจากโรงงานมันเลยนะครับ อ่าดูไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับก็จะอยู่ด้านข้างนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของตัว Mazda นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นตัวกุญแจ Immobilizer นะครับตัวมือเปิดประตูเนี่ยเราเปิดปิดล็อกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอากุญแจออกมาเลยนะครับสามารถกดเปิดกดปิดได้จากภายนอกเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับสีดำนะครับสวยงามนะครับตัดกับตัวรถนะครับซึ่งเป็นสีแดงนะครับด้านล่างนะครับเป็นท่อคู่มาเลยนะครับบอกเลยคันนี้เอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเอาไปนี่คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบนะครับพร้อมด้วยกล้องมองหลังนะครับโลโก้ MAZDA สองนะครับมีติดอยู่เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็ดูดุดันนะครับถึงเป็นรถเล็กนะครับแต่ดูก็ออกสไตล์แบบดุดัน สำหรับภายในคันนี้นะครับจะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับคาดหนังสีแดงนะครับเดินตะเข็บด้ายนะครับเป็นสีแดงนะครับนี่การตัดเย็บนะครับดูแบบสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ ทำออกมาดูลงตัวนะครับ กระทั่งด้านหน้าเองนะครับก็จะเป็นตัววัสดุหนังทำมาดูดีนะครับเนี่ยแล้วก็มีตัว ด้ายนะครับสีแดงนะครับตัดเย็บมานะครับด้าน ข้างนะครับรายละเอียดทำมาผมว่าทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับออกละเอียดเลยนะครับแต่บงแอร์แบ็กคู่หน้ามีครบหมดนะครับ นี่ด้านข้างก็จะดูเป็นลายแบบ Kevlar นะครับ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับสลับผนังนะครับ หรือจะเป็นเบาะแถวหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับ นี่เป็นรถแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะครับแต่ก็นั่งได้สบายนะครับกว้างขวางเลย สำหรับตัวนี้จะเป็นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ อ่า เป็นรถห้าประตูนะครับ ตัวที่เก็บสัมภาระก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ มีตัวบังให้ด้วยนะครับนี่จะเป็นตัวบังสัมภาระนะครับ ก็แยกส่วนนะครับ อ่า นี่เราเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแล้วนะครับ ดูจากตัววงพวงมาลัยนะครับ จากโครงสร้างโดยรวมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัว MAZDA สอง เนี่ยออกแบบมาดูหรูหรานะครับ เทียบเท่าเหมือนเป็นรถใหญ่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่ทำมา พวกพวงมาลัยพวกอะไรดูวัสดุดูดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่ม Push Start ด้วยนะครับนี่พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยใหญ่นะครับ จับได้ถนัดมือเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นหนังนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลขไมล์นะครับ ก็จะอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวเลขไมล์เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าจับว่าน้อยถ้าเทียบกับปีแล้วนะครับ ตัวเลขไมล์ของเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับ ของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว Mazda เลยนะครับนี่ เป็นจอนะครับ อ่า นี่จะมองเห็นตัวเลขกิโลนะครับ เลขเลขไมล์เวลาวิ่งนะครับ ก็จะขึ้นที่หน้าจอเลย ตัวนี้เวลา เราดับเครื่องก็จะดับลงนะครับ ออปชันที่ให้มาก็เต็มจริงๆนะครับ นี่จะมีตัว iStop ด้วยนะครับ ช่วยประหยัดช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าเลยนะครับ ให้มาเต็มๆนะครับสำหรับ Mazda ไม่ได้งกเลยนะครับพวงมาลัยก็รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวจอนะครับ ตัวจอก็จะมีตัวควบคุมอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับนี่สามารถควบคุมได้นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ สามารถปรับควบคุมได้นะครับ หรือเราจะแตะที่หน้าจอเป็นทัชสกรีนเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ นี่มีกล้องมองหางมาให้ด้วยนะครับ มีครบเลยนะครับ ออกไปนี่บอกได้เลยว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ นี่จะมีตัวช่องต่อนะครับ ตัว ยู เอส บี นะครับ สามารถต่อเล่นเพลงได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับวิทยุได้นะครับ ปุ่มควบคุมก็ปุ่มควบคุมได้ง่ายนะครับ เป็นปุ่มโฮมนะครับ กดได้เลยนะครับ แล้วเลือกเลือกได้เลยนะครับ หมุนเลือกได้นะครับ ส่วนตัวด้านเกียร์นะครับ ก็จะมีตัวโหมดให้เลือกนะครับ เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ถ้าเป็นโหมดธรรมดานะครับ อยู่ที่เราต้องการขับขี่แบบไหนนะครับ สำหรับโหมดสปอร์ตนะครับ บอกเลยของตัว MAZDA สอง เนี่ยขับได้สนุกมากนะครับ เห็นเป็นรถ คือตัวรถเนี่ยเป็นไซส์อ่ารถเล็ก รถแบบอีโคคาร์นะครับ แต่การขับขี่สมรรถนะนะครับ ผม บอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เคยขับมาแล้วนะครับ หรือเคยได้ยินชื่อของตัว Mazda มาแล้วเนี่ยพอจะทราบแล้วเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็เรื่องช่วงล่างเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นรองใครเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับ อยากสนใจนะครับ หรือหาใช้สักคันนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Mazda นะครับ MAZDA สอง นะครับ ตัว Sport นะครับ High Plus นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคานะครับ สุดพิเศษจริงๆนะครับ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เห็นออปชันไปขนาดนี้แล้วนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้แพงเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ